เส้นชัยผ่านสีเหลืองครับเข้าไปช่องสีแดงเลยนะครับ สิบกิโลเข้าช่องสีแดงเลยครับผ่านเส้นชัยเลยครับ กลุ่มที่สามหญิงบิดกลุ่มที่สามหญิง ส่วนห้ากิโลเข้าช่องสีน้ำเงินครับ สามหญิงสามหญิง
ไทยเดียวอยู่นี่เลย ไทยเดียวเอาไปทานร่ม
ตอนนี้ครับ ผ่าน
เอา
ไปห้าสิบเจ็ดนาทีครับ หลังจากเข้าเส้นมาแล้วนะครับ
จำจำจำ รางวัลรออยู่
วันนี้
สิบกิโลเข้าช่องสีแดงนะครับส่วนห้ากิโล
ส่วนตัวผมนะครับ จบ ที่เวลาสี่สิบเอ็ด
เข้าช่องสีน้ำเงินนะครับ
กลางๆนะครับมาเพจสามห้าเจ็ด
สิบกิโลเข้าช่องสีแดงนะครับ
เป็นระยะ สิบจุดห้า นะครับ
ส่วนห้ากิโลเข้าช่องสีน้ำเงินนะครับ
สิบจุดห้ากิโล ระยะ ขาดไปห้าสิบเมตรนะครับถ้าจะเป็นระยะ มินิมาราธอนจริงๆก็ สิบจุดห้าห้าศูนย์ กิโลเมตรก็ขาดไป ห้าสิบเมตรนะครับ ตอนนี้นักวิ่งขาแรงครับก็จะเป็นการ ยืดเหยียดกันนะครับจอกเบา จะมีน้องๆจากอุดรนะครับ วันนี้อไม่มีนะครับไม่มีระยะการแข่งขันวันนี้ไม่มี overall นะครับ ก็จะเป็นที่หนึ่งในกลุ่มอายุเลย ก็จะมี น้องๆกลุ่ม ยี่สิบ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเก้านะครับสามคนเข้าอพร้อมๆกันนะครับ
ตอนนี้ก็ห้ากิโลเข้าช่องสีน้ำเงินเลยนะครับเข้าช่องสีน้ำเงิน ส่วนสิบกิโลเข้าช่องสีแดงครับ
จะมีน้องเหน่งครับ
เข้า
น้องเหน่งนี่หนึ่งกลุ่มสี่สิบนะครับ
หกหญิงหกหญิงหกหญิงมาแล้วครับหกหญิงเข้าช่องสีแดงไปเลยครับ
นี่จะเป็นน้องโก้จากอุดร
หกหญิงแล้วตามด้วยสี่หญิง
นี่เป็นทีมน้องหำครับ หำขึ้นเป็นกลุ่มสี่สิบแล้วได้ที่สองครับวันนี้ สัมภาษณ์น้องโก้ก่อน โก้สวัสดี
สวัสดีครับ
ดีครับโก้เป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้
ความรู้สึก ทางนี้โก้ทางนี้ดีกว่าเออเป็นไงบ้างอะ
ความรู้สึกวันนี้วิ่งวิ่งฟรีดีครับ
เนาะ
วิ่งประคองมาเรื่อยๆครับ
ครับ
มากับ
เวลา
พี่แบงค์น่าจะสามสิบแปดต้นๆครับ
สามแปดต้นอืม
ใช่ครับไม่มีตัวไม่มีออก็เลยได้ประคองออกมาที่หนึ่งรุ่นครับ
เนาะ เยี่ยมมากเยี่ยมมากที่หนึ่งกลุ่มอายุยี่สิบยี่สิบเก้า
ก็
ยี่สิบยี่สิบเก้าครับ
โอเคยินดีด้วย
เข้าเข้าช่องสีน้ำเงินเลยนะครับแล้วก็รับเหรียญนะครับห้ากิโลเข้าช่อง
อ่า อันนี้น้องอะไรให้ชื่อ
แชมป์ครับ
สีน้ำเงินเลยนะครับส่วนสิบกิโลเข้าช่องสีแดงนะครับ
แนะนำตัวด้วยครับ สวัสดีครับลูก
ชื่อแอมครับผม
ครับส่วนแจ้งประชาสัมพันธ์ครับส่วนนักกีฬา
แอมแอมใช่ไหมอ๋อจาก
อุดรธานี
ที่
อุดรธานีเนาะเป็นไงบ้างผลงานวันนี้แอม
วิ่ง มินิมาราธอนสิบกิโลครับ
สี่สิบสอง
ที่ได้รับรางวัลครับหนึ่งสองสามครับ
ลำดับ <laughs> ขอดูลำดับหน่อย
ลำดับที่สองครับผม
มาประเภทชาย
ลำดับที่สองเนาะกลุ่มสิบเก้า
ประเภทชายนะครับมาด้านหน้าเวทีได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมีพิธีมอบ
สิบเก้าไม่เกินสิบเก้าปี เยี่ยมมาก อันนั้นฟุ้งฟุ้งเข้าที่
โล่ รางวัลและก็
ที่หนึ่งเนาะเดี๋ยวสัมภาษณ์ฟุ้งหน่อย
เงินรางวัลนะครับ
ฟุ้งมา
ค่ะสำหรับอายุนะคะรุ่นที่หนึ่งนะคะอายุไม่เกินสิบเก้า
เป็นไงบ้างหวัดดีหวัดดีลูก ขาแรงนะครับนี่กำลัง
ตัวครับประสบการณ์งานประมาณที่
ปีนะคะมีทั้งหมดสามรางวัลรางวัลนะคะ
สองที่สามครับ
งานที่สองที่สามใช่ไหมฟุ้งเข้าที่
รางวัลที่หนึ่งนะคะนายวันชัยเครือวันนะคะรางวัลที่
เข้าที่หนึ่งครับ
ที่หนึ่ง
สิบเก้าปีครับไม่เกินสิบเก้าปีครับ
สอง นายณัฐนันท์ปักโพธกัง
อ๋อไม่เกินสิบเก้าปีเนาะ
ครับ
ยินดีด้วยฟุ้งเดี๋ยวรอรับรางวัลเดี๋ยว
รางวัลที่สาม นายพัชรพลผาติกบุตรนะคะ
ถ่ายอีกทีหนึ่ง อันนี้
เตรียมตัวนะคะ
ลูกศิษย์ครับบอม บอมวันนี้จบ
ครับเชิญเลยเชิญมาหน้าเวทีเลยนะครับ
วันนี้จบที่สามครับ
ที่สามเนาะได้ค่าน้ำมันละเรา
เดี๋ยวจะมีพิธีมอบรางวัลนะครับ
ค่าน้ำมันคุ้มแล้วครับ
<laughs> พี่เน่งสวัสดีครับอันนี้
สามวัน
ครับพี่
ค่ะสำหรับ
สวัสดีครับพี่เน่ง
หนุ่มครับ
รุ่นชาย
พี่เน่งสัมภาษณ์หน่อยนะ
สองนะ
ครับผม
พี่เน่งนี่เป็นน้องชายนะครับเป็น
คะอายุระหว่างยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปีนะคะ
กลุ่ม
รางวัลที่หนึ่งนะคะนายพนมรักษ์สิทธิ์
สี่สิบห้าปัจจุบันขึ้นสี่ห้าแล้วครับ
สี่สิบห้าเนาะสี่
จาย
ห้าถ้าแบ่ง
ห้า
รางวัลที่สองนาย
สิบก็สี่สิบถึงสี่เก้า
สี่สิบ
สมเจตพล
ครับ
พี่หนึ่งวันนี้วิ่งเท่าไหร่ครับ
ทอง รางวัลที่สามนายไกรวิทย์ศรีสุวรรณเตรียมตัวนะ
อ่า วิ่งจบที่สามห้าสองครับ
สาม
คะ
ได้สิบ
ห้าสอง
สิบจุดห้าสองกิโล
รุ่นที่สามนะคะอายุระหว่างสามสิบถึงสามสิบเก้า
อืมครับ มาที่
ปีค่ะ รางวัลที่หนึ่งนายธนาคารกองแก้ว
หยุดไปสามเดือนกว่าเจ็บครับเพิ่งกลับมา
รางวัลที่สองนาย
อืมครับ
บูต
อธิพล
เยี่ยมมาก
ฟอร์มร่างกายใหม่ครับ
วโรดม
วันนี้ก็เข้าที่หนึ่งไหมครับที่หนึ่งขอดูป้ายหน่อยครับ
รางวัลที่สามนาย พงษ์วันทา
พี่หนึ่ง
เข้าที่หนึ่งครับผม
ค่ะ
นะครับโอ้เยี่ยมมากครับยินดีด้วย
ครับ ที่
ครับ
ครับ
ได้แจ้ง
ขอบคุณมากครับพี่โหน่ง
ผมยินดีด้วยครับพี่หนึ่งสวัสดีครับครับผม
รายชื่อไปแล้วให้มาพร้อมที่หน้าเวทีเลยนะครับเพราะว่าจะมีพิธีมอบรางวัลนะครับ
ตอนนี้ก็จะมีพิธีมอบรางวัลนะครับในระยะสิบกิโลนะครับ
อันดับหนึ่งก็ในส่วนมินิมาราธอนคือสิบกิโลก็รับโล่
เดี๋ยวเราไป รอรับ รางวัลกันที่เวทีนะครับ
รางวัลพร้อมเงินรางวัลนะครับส่วนอันดับสองก็จะเป็นเงิน
กิจสกุล
ขออนุญาต
รางวัลที่สามนายธนวัฒน์ทกลกิจสกุลนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่จู้สวัสดีครับ กลุ่มหกสิบหกเก้า อันนี้ป่าจู้ครับจากนครพนมครับ
รุ่นที่ห้านะคะ อายุระหว่างห้าสิบถึงห้าสิบเก้าปีนะคะ
เข้าที่หนึ่งด้วย ครับ เดี๋ยวไปรอรับรางวัลครับพี่จู้ครับผม
ครับผม
รางวัลที่หนึ่งค่ะ นายสุรพงษ์นินยัน รางวัลที่สองนายชัยวัฒนากิมมาลี รางวัลที่สามนายสมภารศรีสุขค่ะ
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการ
และรุ่นสุดท้ายนะคะ รุ่นที่หกนะคะอายุหกสิบปีขึ้นไปค่ะ
เรียก รับรางวัลนะครับ
รางวัลที่หนึ่งนายสมชาติแซ่ลิ้ม รางวัลที่สองนายอดุลคิดชัย รางวัลที่สามนายนิเวศบุรพวงนะคะ เตรียมตัวนะคะ
ครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จัดเลยนะครับรางวัลรุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองรุ่นที่สามรุ่นที่สี่รุ่นที่ห้ารุ่นที่หกจัดเลยนะครับจัดเลยนะครับเข้าแถวเลยครับ อ่าตามรุ่นเลยครับ อ่า
สำหรับรางวัลนะคะ รางวัลที่หนึ่งก็จะมีถ้วยรางวัลพร้อมกับเงินสดนะคะ รางวัลที่สองนะคะก็เป็นเงินสดนะคะ
เดี๋ยวรอรับรางวัลกันครับ
หนึ่งพันห้าร้อย บาท และรางวัลที่สามเป็นเงินสด หนึ่งพัน บาทนะคะ
ท่านนำซองขาวแล้วก็ไปขึ้นเงินพร้อมกับสำเนาบัตรนะครับอยู่คือที่ศาลานะครับส่วนเงินรางวัลนะครับ ในการวิ่งริมโขงเมืองเขตเศรษฐกิจพิเศษอำเภอเมืองหนองคายครับ
ค่ะ สังกัดอุดรธานีนะคะ รางวัลที่สองค่ะ นายณัฐนันท์ปักโพธกังนะคะ สังกัดอุดรธานีค่ะ
เอาเดี๋ยวเส้นทางเส้นทางวิ่งครับเส้นทางวิ่งดูเส้นทางวิ่งด้วยนะครับ
รางวัลที่สามค่ะ นายพัชรพลผาติกบุตรค่ะ
นี่ก็คือรุ่นที่หนึ่งครับฝ่ายชายนะครับ ต่อไปครับก็เป็นรุ่นที่สองฝ่ายชายครับ รุ่นที่สองครับ อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่งครับ เตรียมเลยนะครับห้าหญิง บิสห้าหญิงห้าหญิง
นี่ก็จะเป็น
ห้าหญิงเสื้อสีขาวโอเค
กลุ่มไม่เกินสิบเก้าปีนะครับ
ครับเรียนเชิญท่านท่านรองกระแสตระกูลพรพงศ์ต่อเลยนะครับ
ค่ะต่อไปนะคะเป็นรุ่นที่สองนะคะอายุระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปีค่ะรางวัลที่หนึ่งนายพนมลักษณ์จิตซ้ายค่ะ
ไปแล้วครับนะก็แชมป์ในรุ่นมินิมาราธอนสิบกิโล รุ่นที่สองครับยี่สิบถึงยี่สิบเก้าครับ
ค่ะจากชมรมลองรันทีมอุดรนะคะ รางวัลที่สองนายสมเจตโพนทองค่ะ จากชมรมนักวิ่งทนมหนองคายนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าอ่านหากหากอ่านผิดนะคะ
เข้าด้านไหนเข้าเลยครับ
รางวัลที่สามค่ะนายไกรวิทย์ศรีสุวรรณค่ะ จากชมรม โอ ที ซี Running ค่ะ
ครับ สิบกิโลเข้าช่องสีแดงนะครับนักวิ่งครับแล้วก็ห้ากิโลเข้าช่องสีน้ำเงินนะครับ ส่วนเงินรางวัลนะครับที่รับเป็นซองขาวนะครับ ไปขึ้นเงินได้ที่ตรงศาลาประชาคมเลยนะครับ พร้อมสำเนาบัตรนะครับ ขึ้นเงินรางวัลได้นะครับ ครับนี่ก็รุ่นที่สองฝ่ายชายนะครับ อ่ะต่อไปครับเป็นรุ่น
สามหญิงสามหญิง
รุ่นที่สามครับ
ค่ะรุ่นที่สามอายุระหว่าง สามสิบถึงสามสิบเก้า ปีค่ะรางวัลที่หนึ่งนายธนาคารกองแก้วค่ะจากชมรมอำเภอท่าบ่อค่ะ
อ๋อจะไปขึ้นพร้อมกันก็ได้ถ่ายถ่ายวิดีโอกันก็ได้
มาแล้วครับเพื่อท่าบอกครับก็แชมป์ในรุ่นที่สามนะครับ
น่าจะไปขึ้นพร้อมกันก็ได้ไม่ยากหรอก
รางวัลที่สองค่ะนายอรรถพลพุทธวโรดมค่ะชมรมอำเภอท่าบ่อเช่นกันค่ะ และรางวัลที่สามค่ะนายพุทธชงวันทาค่ะชมรมหนองคายค่ะ
ครับนี่ก็เป็นรุ่นที่สามชายนะครับ นะครับถ่ายรูปร่วมกันครับ รุ่นที่สี่ก็เตรียมตัวนะครับรุ่นที่สี่ชายนะครับ รุ่นที่สี่ก็สี่สิบถึงสี่สิบเก้าครับก็เตรียมตัวครับชาย
ค่ะรุ่นที่สี่นะคะ
ท่านสายันมัคคลมครับ นะท่านผอ.กกทหนองคายครับ
ค่ะรุ่น
รุ่นที่สี่
รุ่นที่สี่นะคะอายุระหว่าง สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ปีค่ะ
หญิงเหลือเหลือไหม
ราง รางวัลที่หนึ่งนายจิรศักดิ์กีกาดค่ะ จากชมรมโบ๊ทไทยแลนด์ค่ะ
อ่า รุ่นสี่สิบนะครับ รุ่นรุ่นสี่ครับรุ่นสี่ครับ
ค่ะสี่สิบ
รุ่นสี่ สี่สิบครับ
สี่สิบถึง
สี่สิบถึงสี่สิบเก้า อาจจะผิดพลาดหน่อยนึงนะ
เข้าเส้นชัยเลยนะครับเข้าเส้นชัยเลยนะครับ
ค่ะรางวัลที่หนึ่งค่ะนายสุรพงษ์นินยันค่ะจากชมรมวิ่งอุดรค่ะ
นะครับรุ่นที่สี่ชายครับสี่สิบถึงสี่สิบเก้าครับ ชมรมวิ่งอุดร
สี่หญิงเบสสี่หญิงเสื้อสีดำสี่หญิง เสื้อสีดำ
รางวัลที่สองนายชัยวัฒนากิมกาลีค่ะ จากนิวทีบีพีมค่ะ รางวัลที่สามนายสมพานศรีสุขจากชมรมคนวิ่ง คนรักวิ่งหนองคายค่ะ
นะครับนี่ก็เป็นรุ่นที่สี่ของชายนะครับ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ปีครับ แล้วก็ลำดับต่อไปครับก็จะเป็น รุ่น ห้าสิบชายครับ ห้าสิบปีถึงห้าสิบเก้าปีครับเตรียมพร้อมเลยนะครับ ส่วนนักวิ่งที่กำลังวิ่งเข้าเส้นชัยครับเข้าผ่าน เส้นชัยเลยนะครับสิบกิโลเข้าช่องสีแดง นะครับห้ากิโลเข้าช่องสีน้ำเงินครับ นะ ดูดูเส้นทางด้วยครับ
ค่ะรางวัลต่อไปนะคะชายรุ่นที่ห้านะคะอายุระหว่าง ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ปีค่ะรางวัลที่หนึ่งนายจีรศักดิ์กีกาดค่ะจากชมรมโบ๊ทไทยแลนด์ค่ะ
ครับแชมป์ในส่วนในรุ่นของ รุ่นที่ห้าครับห้าสิบถึงห้าสิบเก้าครับ
รางวัลที่สองนายพีรพลทกลกิจสกุลค่ะ จากชมรมคนหนองคายรักวิ่งค่ะ
หกหญิงนะบิดหกหญิงสีดำเสื้อสีดำนี่ เขาช่องสีแดงเลยนะครับหกหญิงหกหญิง
รางวัลที่สามค่ะนายธนวัฒน์ทกลกิจสกุลค่ะจากชมรมคนหนองคายรักวิ่งค่ะ
ครับต้องขอบคุณท่านผอ.สายันมัคคลมครับ
สองหญิงมิสสองหญิง เสื้อสีขาวสองหญิง
นะครับส่วนห้ากิโลเข้าช่องสีน้ำเงินเลยนะครับแล้วก็รับเหรียญนะครับ ส่วนสิบกิโลนี้เข้าช่องสีแดงครับ ต่อไปครับเป็นรุ่นที่หกครับหกสิบปีขึ้นไปครับชาย ท่านผอท่องเที่ยวและกีฬาครับ
รางวัลที่หนึ่งค่ะ นายสมชาติแซ่ลิ้มค่ะ จากชมรมวิ่งนครพนมค่ะ
ครับ ท่านผอเทวันถนอมพันธ์ครับท่านผอท่องเที่ยวและกีฬาครับให้เกียรติมอบ รางวัลรุ่นหกสิบปีครับ
รางวัลที่สองค่ะ นายอดุลคิดชัย จากชมรมคนหนองคายรักวิ่งค่ะ และรางวัลสุดท้ายนะคะสำหรับรุ่นที่หกรุ่นสุดท้ายนะคะอายุหกสิบปีขึ้นไปนะคะ นายนิเวศบุรพวง
ใช่ครับ
จากชมรมโพนพิสัยรันนิ่งค่ะ
สี่หญิง
พี่นิเวศบุรพวงเป็นพี่ชายที่รู้จักกันครับ
สี่หญิง สี่หญิง แล้วก็ตามด้วยห้าหญิง
อ่าถ่ายรูปครับ
สี่หญิงแล้วก็ห้าหญิงนะพีทตามด้วยห้าหญิง
ตอนนี้นะครับในส่วนของนักวิ่งมินิมาราธอนฝ่ายชายทุกรุ่นทั้งหกรุ่นได้ครบแล้วก็รับรางวัลทั้งหมดแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้รอแต่ฝ่ายหญิงครับ
ฝ่ายหญิงยังไม่จบนะ ฝ่ายหญิงยังเข้ามาไม่ครบ
ครับสิบกิโลเข้าช่องสีแดงไปเลยครับแล้วก็ห้ากิโลเข้าช่องสีน้ำเงิน
เดี๋ยวไปรับตังค์กันก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายบรรยากาศอีกทีหนึ่งนะครับ
เพราะว่าเหรียญรางวัลเขารอท่าน
ฝ่ายหญิงนะคะตอนนี้
เดี๋ยวมาดูบรรยากาศการรับ
แล้วนะคะครบสองรุ่นก็คือรุ่นสามและรุ่นที่ห้านะคะ
เงินรางวัลครับ ยังใช้บัตรประชาชนด้วยนะครับ
อ่ะรุ่นที่สามกับรุ่นที่ห้าฝ่ายหญิง
ไหนรถอยู่ไหนพี่อย่าไปซื้อเจียวด้วย
ต่อไปรุ่นที่สามนะครับหญิงครับรุ่นที่สามนะครับ
มีผมอยู่ในวัดผมนอนวัด แล้วเดี๋ยวผมออกมาพี่
มา
อุดหนุนอุดหนุนมันมีเจลโปรสี่พัน
รอ รับรางวัลได้เลยครับแจ้งรายชื่อเลย
ตื่นตีหนึ่งครึ่ง
รุ่นที่สามนะคะอายุระหว่างสามสิบถึงสามสิบเก้าปีนะคะขอเชิญด้านข้างเวทีเลยนะคะ
ตื่นตีหนึ่งครึ่งแล้ววันศุกร์ไปเก็บห้าเค ด้วยไปวิ่ง ห้าเค วิ่งกันเพสสามสองแปด
โอ้วิ่งที่ไหน
เรณูนครครับ
โอ้เลย
พวกเขาจัด
รุ่นรุ่นที่สามนะ
อันนี้
สองหญิงสองหญิง
ค่ะ
นครพน นะครับมาแล้วครับรุ่นหกสิบ
บรรยากาศนะครับก็ตอนนี้นักวิ่งก็
นะครับรางวัลที่สองครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเข้าเส้นชัยกันมาแล้วนะครับ ในส่วนของผมเองก็
และรางวัลที่สามค่ะ
ไป ทำเรื่องรับ
นางมรกตนว
เงินรางวัลเรียบร้อยแล้วนะครับ
ณชิติ
ที่หนึ่งสนามนี้ให้
จากชมรม
สองพัน
ลวก
บาทนะครับ
รัน เนอร์นะคะลวกรันเนอร์ค่ะ
ที่สองน่าจะพันห้าที่สามน่าจะหนึ่งพันบาท
รูปรันเนอร์หนองคายนะครับมา
ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวหารายละเอียดให้อีกทีหนึ่ง
มาแล้วครับ
แต่ว่าถือว่าให้รางวัลเยอะมากนะครับสนามนี้
รุ่นหกสิบอัพครับ
ก็ทยอยเข้าเส้นมาเรื่อยๆครับ บรรยากาศโดยรวมนะครับ
โอ้โหมาแล้วครับคุณป้องกันจังหวัดหนองคายครับคุณพี่นฤทธิ์จันลั่นครับ นี่ก็หกสิบครับ โอ้โหโอ้โหหลวงพี่หายใจทางปากว่าหลวงพี่ นะครับหกสิบปี
อ้าวครับ
นะครับก็ขอบคุณครับท่าน
พอมาเงินยัง ไปไหม
ผอ.
เอาเอาบัตรมาอยู่เหรอวะ
เทวันถนอมพันธ์ครับ ท่านผอ.ท่องเที่ยวและกีฬา
รุ่นหกสิบปีขึ้นไปนี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงมากเลยนะคะยังดูเป็นสาวอยู่เลยนะคะ
เป็นถ้วยรางวัลนะครับวันนี้ให้เฉพาะที่หนึ่งในรุ่นอายุนะครับระยะสิบกิโล นะครับ สิบจุดห้า นะครับระยะทาง ได้เฉพาะที่หนึ่งนะครับในรุ่น
หญิงครับ จากตรงนี้แล้วครับ เรื่องหนึ่งสองสามแล้วครับ
บริเวณซุ้มอาหารไว้ที่ไว้บริการนักวิ่งนะครับ โอ้ น่าจะมี
เอาละครับ
กาแฟครับ
นี่ก็เป็นรุ่นที่สองครับระหว่างยี่สิบถึงยี่สิบเก้าปีครับฝ่ายหญิงครับ
ค่ะรางวัลที่หนึ่งค่ะคุณสมฤดีกิจกำธรค่ะ จากนา เตอร์ค่ะ
ก็จะมี ไม่รู้ว่าห่ออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับเดินไปเอาห่อ
ที่สองค่ะคุณสม
ห่อข้าวหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ค่ะ
มอเตอร์ของไทยครับ
และรางวัลที่สามค่ะ
นี่เขาเรียกว่าอะไรครับข้าวข้าวโซยใช่ไหมครับอ๋อขอบคุณมากนะครับ
ชอบนี้เราทำสุดเข้าละเอียดนะครับ
เป็นข้าวโซยนะครับ
เป็นอำเภอของเรา ทางทางทางเพื่อเอง
จะเป็นน้ำเต้าหู้ครับ
นะครับครับแยกกันแล้วทางที่รถนะครับรถที่จอดบริเวณ
ข้าวต้ม นี่กาแฟจาก
ด้านหน้าวัดนะครับเอามาคนที่หนึ่งครับคนที่หนึ่งหญิงมาแล้วคนแรก
ซูเปอร์ มันมีกาแฟดำด้วยครับ
คนที่หนึ่งหญิงครับคนแรกครับช่องสีแดงเลย
อ๋อ ใช่ไหมครับ
ตัวนี้ออกใหม่นะ
สำหรับรถนะครับประชาสัมพันธ์รถที่ใส่เบรก
เริ่มมีขายที่เซเว่นแล้ว
อ๋อครับ
มือ
ตัวนี้ค่ะ
นะครับตอนนี้รถเพิ่มออกไม่ได้ครับ
ห้างห้างบางห้างนะเพิ่งเริ่มเข้าขาย
ตัวนี้เราเป็น
ช่วยไปที่รถเด่วนนะครับ
เป็นกาแฟดำนะคะ
กาแฟดำสามารถทำเป็นใส่อ่าน้ำแข็งได้เป็นเหมือนมันอ่าเป็น
เหมือนเหมือนคล้ายๆโอเลี้ยงอ่ะได้แต่ว่าขอแนะนำเป็นชเวฟมะนาวนะคะ
อ๋อใช่ไหมครับอืม ใช่ไหมครับอ๋อครับ
คนที่ได้รับ
อันนี้เจ้าหน้าที่จากกาแฟซุปเปอร์นะครับ
เป็นทอง ให้
ค่ะซุปเปอร์ค่ะ
ไปขึ้นรางวัลอยู่ที่
ครับผมขอบคุณ
เป็นกาแฟดำค่ะ
ขอบคุณแทนนักวิ่งด้วยครับที่มาให้บริการสำหรับนักวิ่งวันนี้ครับ
ตอนนี้กาแฟดำค่ะ three in one นะคะ แล้วก็มีซุปเปอร์ซีเรียลเป็นธัญพืชนะคะ
ห้ากิโลเข้าช่อง
อ๋อนี่เป็นธัญพืชด้วยนะครับ
บอกว่าผู้สูงอายุและเด็กค่ะ
เหลืองเลยนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ให้อยู่ครับ
ครับ
ส่วนสิบกิโลเข้าช่องแดง
ครับผม
อ่าโอ้โห
ซุปเปอร์
ตายเลย
กาแฟดำนะคะ นี่กาแฟดำ three in one ค่ะ คนผิด คนผิด
เดี๋ยวจะให้ทำตัวนะครับ
อันนี้จะเป็นข้าวต้มนะครับ
นะ
ก็แล้วค่อยมาดูกัน มาดูบรรยากาศรวมๆกันนะครับ เดี๋ยวไปดูทีมนครพนมกันครับ
ไหม นี่จะไปใส่เหรียญขายหมู
เฮียตีสวัสดีครับสวัสดีนี่นครพนมเรานะครับ
รถที่จอด
ครูกล้วยครูกล้วยเป็นไงบ้างครับครูกล้วยวันนี้
สุดยอดครับสุดยอดครับ
โตโยต้าบอใบไม้กอเต่า
ครับ
คุณครูกล้วยไม่ติด
หกห้าศูนย์แปดหนองคาย
โอ้อันนี้เฮียจิงปังนะครับ
นะครับ
ครับผมอันนี้จากนครพนมเราเฮียตีด้วย
แล้วก็ รถ
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ
หมายเลขทะเบียน
ได้ครับ
ครับผมเฮียตี
บอยไม้ทอทหารห้าเก้าหนองคาย
เฮียตีนี่ผู้ใหญ่ใจดีผมจากนครพนมครับมาทุกงาน
บอยไม้ทอ
ครับ
พาพาเจมา
ทง สองเจ็ด
ใช่ครับ
ครับ
ศูนย์แปดหนองคาย
พอเจมา
ขอบคุณ
แล้วก็รถ
วิ่งที่
ใช่
ทะเบียน
เฮียตีเดินไหมครับวันนี้
ขอชิง
ไม่ได้เดินครับ
ไม่ได้เดินเนาะ
สามศูนย์หกศูนย์
อ๋อครับผม
ไม่รู้เลยว่าเรียกอะไร
หนองคาย
อ๋อครับ
แล้วก็รถทะเบียนกอไก่กองู
ผมมามอไซค์กันกับบอมกับลูกศิษย์
โอ้โห
พากันเอามอเตอร์ไซค์มา
หกสี่หนึ่งหนองคายครับ
<laughs> ขี่ขี่มัน
ความจริงรถตู้มันก็ว่างอยู่
ช่วยขยับรถครับ
ครับก็เลยว่าเอ้ยมาเอาเอามอเตอร์ไซค์พากันเอามอเตอร์ไซค์มา
โอเค
สะดวกนํครับพอดีมามานอนวัดกันเมื่อคืนนี้
อ๋อ
พี่ตีนอนใส่ครับเมื่อคืน
อ๋อในวัดนะครับรถรถ
แล้วโรงแรม
อ๋อ
ที่
ครับ
ครับผม
อยู่ในวัดนะครับ
ใกล้ๆ
สบายอยู่นะครับเนาะสะดวกสบาย
ครับ
รถที่อยู่ในวัดที่ผมประกาศไป
ผมก็มานอนวัด
มามานำกัน
กันนี่ครับ
รถเพื่อกลับไม่ได้
ครับผมครับ
ครับเทบ้านเดียวกันมานำกัน
ครับ
ครับผมนี่ครับเฮียตีนครพนม
ช่วย
โอเค
ไปที่รถแล้ว
ครับ
สว่างมากมายบ่ได้มาเนาะ
ก็ขยับด้วยนะครับ
สว่างน่าซิแลนสะออดลันครับ งานสะออดลันบ้านเฮาครับผม อันนี้สำเนียงบ้านเฮาเลยผมผมเฮ็ดคลิปนำครับเอาไปลง YouTube
เป็นยูทูบเบอร์เนาะ
ครับผม
สุดยอด
ครับผมขอบคุณมากครับเฮียตี
ให้มันได้ขึ้นลูกบักเท่งบักยังหนนะเจ้าเห็นได้อยู่แล้ว
ครับผมผมก็ผมก็ค่อยเฮ็ดไปครับ
เออต้อง
ก็มีคนติดตาม
เธอต้องเรียนรู้ก่อน
ครับผม
ท่านอยู่เจ้าหน้าที่
นี่แหละครับเก็บบรรยากาศตามงาน
ส่วนสิบกิโลเข้าช่องสีแดง
ถ้าเก่งแล้วเธอต้องมี GoPro เข้าใจ
ครับผมใช่ใช่ครับอันนี้เอากล้องกล้องเข้าไปก่อน
เออ เออ
ครับโกโปรไว้
ส่วนที่วิ่งมาแล้วครับมีน้ำดื่ม
มีอนาคตจอยว่ากัน
เรามี
basic basic ซะก่อน
ครับผมแม่นครับ
กาแฟเรามีน้ำเต้าหู้
หัดไว้แล้วเขาเขาเบิ่ง
ครับ
YouTube เรื่อยๆว่าเขาเฮ็ดแบบแบบไร
ครับ
เดินไป
ลูกบัก
ที่ศาลาเลย
ไม่ได้โม้หันโอ้โห
อืมครับ
มันได้จากตัวนี้จากหมื่น
ครับผม
ขอบคุณ
เด้อลองเบิ่งเด้อ
ครับขอบคุณครับเฮียตีครับ
ครับครับขอบคุณครับครับครับ
ครับผม
ตำบลหาดคำครับท่านนายกถาวรแพรจันทร์นะครับ
เออ
เจ้าของพื้นที่และก็ดูแล
ตอนนี้มองไปที่เวลา
สนับสนุน ในการจัด
ของการแข่งขันนะครับ
การวิ่งในครั้งนี้ครับ
ก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงยี่สิบเจ็ดนะครับ
ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
การรางวัลก็เสร็จสิ้นน่าจะเสร็จสิ้นแล้วครับข้างบนเพราะว่า
แล้วก็ขอบคุณทีมงาน
การมอบรางวัลให้เฉพาะระยะสิบ
สาธารณสุขครับและก็อสมครับ
จุดห้า ศูนย์
ในการ
สิบกิโลกับอีกห้าร้อยเมตรนะครับ
เตรียมจุดคัดกรองนะครับ
ระยะวันนี้ครับ
ต้องขอบพระคุณครับ ขอบคุณทีมงานกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับที่เข้ามาร่วม
ส่วน
กิจกรรมในครั้งนี้ครับ
นักวิ่งขาแรงที่ได้รับรางวัลก็ไปขึ้นเงินกันครับ ไปดูขึ้นเงิน
ครับต้องขอบคุณท่านนายกพระธาตุพังพวนครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุพังพวนที่ก็มาร่วม
บรรยากาศการรับ
นะครับ
เงินรางวัล
ไม่ว่าท้องถิ่นท้องที่สามัคคีครับโอ้มาแล้วนะครับพี่คิมเข้าช่องสีแดงแล้วครับพี่
เข้าแถวรับเงินครับ
มาตรฐาน นะ ยี่สิบกิโลครับ
สวัสดีครับ
คนรู้สึกเหรอคะ
สวัสดีครับเจ๊ต้อยครับ
สวัสดี
วันนี้
ค่ะ
เจ๊
สำหรับ
จ้อยกลุ่มอายุหกสิบ
หกสิบจ้า
นี่ที่สองใช่ไหมครับที่สอง
ที่สองค่ะ
ขอ
ยินดีด้วยนะครับ
ค่ะ
นักวิ่งจากนครพนมเรา
ค่ะ
ครับผม
เราก็อาจจะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีก
เฮ้ยนี่ครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทจะไปซื้อกางเกง
จะไปซื้อ
ไปไป
ค่ะ
ไปไปดูกางเกง <laughs> พี่สาวคนสวยผมหกสิบแล้วนะครับเนี่ย
และก็ต้องขอบคุณทางองค์การบริหาร
ไม่ธรรมดาครับ
จะบอกหกสิบนะคะหกสิบเจ็ดแล้วค่ะ
ส่วนจังหวัดหนองคายครับ
นะครับจะจะเจ็ดสิบแล้วดูยังแข็งแรงมัน
โดยท่านนายกวิทยาศรีสถิตและก็ท่าน
ซื้อกางเกงก่อนนะคะ
กระแสสกุลพรพงศ์ครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายครับที่ให้การสนับสนุน
เปิดเอาลูกค้ามาส่ง
ด้วยดีตลอดมาครับ
มีสองสีนี่
ขอบคุณทีมงาน
เจ็ดสิบจะเจ็ดสิบแล้วดู
ครับ ครับ
ยังกระปี้กระเป๋าอยู่เลยครับ
พอ เทวันถนอมพันธ์ครับพร้อม ทีมงานฝ่ายหญิงอายุไม่เกินสิบเก้าปีก็
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้กลับกันนะครับก็
เรา ได้เฉพาะรางวัลชนะเลิศรางวัลเดียวมอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
กินข้าวก่อน มีข้าวต้ม
ส่วนลำดับสองสามก็คงจะตัดไปโดยอัตโนมัตินะครับ
วันนี้ลูกศิษย์บอม บอม ตอนแรกเท่าไหร่ รางวัลที่สามคิดว่าห้าร้อยบ่แม่นเนาะพันหนึ่งบ่ได้เนาะโอ้ได้หลายเด้สัน <laughs> ที่สองยังได้ต้องพันห้าเนาะ ดีแล้วเอาถ้วยเมื่อใบเดียวก็พอมั้งสองใบไม่ใช่เต็มตะกร้ารถวะ
เอา รุ่นหนึ่งนะครับ ชูนิ้วรุ่นหนึ่งไหม รุ่นรุ่นหนึ่งรุ่นอะไรครับ เอาเข้าเข้าเส้นชัยแล้วครับไปรับเหรียญนะครับเข้าเส้นชัยเลยไปรับเหรียญมีรุ่นสองนะ เอารุ่นสามนะครับ
จัดงานเรียบง่ายครับไม่อะไรมีอะไรซับซ้อนรับเงินก็แค่เอาบัตรประชาชนไปแสดงสำเนาเพราะว่าเป็นหน่วยงานราชการจัด
โอ้ อ่า อาจจะมีน้ำก้นนี่มาหน่อยเนาะ
การสำคัญ
ถือบ่หลอกคนนอกเนาะ
รับเงินก็ใช้บัตรประชาชนนะ ตอนนี้นักวิ่งก็ส่วนใหญ่ก็จะทยอยกันกลับนะครับ ข้าวต้มยังเหลือเยอะเต็มหม้อครับ
นะครับปีหน้าฟ้าใหม่ค่อยว่ากันนะครับนะนี่ก็เป็นปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับในการจัดวิ่งริมโขงนะครับเมืองเศรษฐกิจพิเศษในปีนี้นะครับ
ต้องขอขอบคุณงานดีๆครับ
ครับ งั้นก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญ
ที่จัดขึ้นวันนี้ครับ
ส่วนสตาฟนะครับถ้าว่างแล้วก็
อบอุ่นนะครับ ถือว่าบรรยากาศริมโขงที่
ถ่ายรูปนะครับ
เทศบาลตำบลหาดคำ
นะ
สถานที่จัดงานนะครับ
ไม่ว่าจะเป็น
ถือว่าจัดได้ดีมากเรียบง่ายครับ
หลายทีมงานนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ
สำหรับวันนี้ก็
โดยเฉพาะชมรมเดินวิ่ง
ถือว่าประสบความสำเร็จครับ
นะครับหนองคายนะครับ
ผมวิ่งกลุ่มห้าสิบห้าเก้าก็เข้าที่หนึ่ง
ชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพจังหวัดหนองคาย
ส่วนบอมครับ ที่ซ้อมด้วยกัน
นะครับที่
ก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์
นะอำนวยความสะดวกและก็อุปกรณ์
ก็เข้าที่สามกลุ่ม ยี่สิบยี่สิบเก้าครับ
ในการจัดวิ่งในครั้งนี้ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
มานอนวัดกันครับเมื่อคืน
มาแล้วมาแล้วสิบกิโลครับเข้าเส้นชัยแล้วครับ
ต้อง ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ
เข้าเส้นชัยแล้วนะครับ เพราะว่ารอรับเหรียญครับ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เจ้าที่รับเหรียญรับแล้วบอก
สำหรับการ รับชมแล้วก็การติดตาม
เออพอรับก็โอเคเอา
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
มอบเหรียญให้โดยภาคภูมิใจครับพี่น้องครับ
มีโอกาสก็จะนำบรรยากาศของงานดีๆ ที่ไปวิ่งนะครับมาให้พี่น้องเราได้รับชมกัน
เอออ่ะ นะครับนี่คือ
ขาดตกบกพร่องประการใดต้องขออภัยนะครับก็จะ
อ่านี่คือนะครับเพื่อสุขภาพจริงๆนะครับ
พยายามปรับปรุงแล้วก็นำเสนอ ในสิ่งที่
นะเพื่อสุขภาพได้สุขภาพด้วย
น่าสนใจให้พี่น้องเราได้รับฟัง
นะครับได้ความภาคภูมิใจ
รับชมกัน นะครับ ขอบคุณนะครับ
นะครับได้เหรียญรางวัล
ขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับคลิปนี้ครับ
นะครับผมบอกเลยว่าสุขภาพ
ต้อง ขอจบเพียงแค่นี้นะครับไว้โอกาสต่อไป
ที่ดีนะครับสุขภาพดีซื้อหากันไม่ได้ครับ
เทศบาลบึงกาฬนะครับ
ถ้าอยากได้ต้องออกกำลังกายครับ
แปดสนามแปดอำเภอสนามปิดสนามสุดท้ายพบกันนะครับวันที่ยี่สิบห้ากันยายนนะครับ พบกันที่ ศาลากลางจังหวัดบึงกาฬนะครับ
ส่วนรถสามล้อครับก็บริการครับมีครับไปที่จุดจอดรถ
ยี่สิบห้ากันยาครับแล้วพบกันครับ สวัสดีครับ
นะครับนะ